นี่เป็น เวฬุวัน สวน ไม้ไผ่ เป็นที่ วัดแรก ใน ทางพุทธศาสนา ที่มี ความ สำคัญเป็นส่วนที่ พระอรหันตสาวก 1,250 รูปมา ประชุมกัน โดยไม่ได้นัดหมาย เจ้าก็แสดง โอวาทปาติโมกข์พูดถึง หลักการวิธีการแล้วก็ อุดมการณ์ของพระพุทธศาสนา ที่ได้ มา ให้พระสงฆ์ได้ นำไปปฏิบัติ ไปแสดงต่อ พุทธบริษัทไปแสดงต่อ ผู้ที่ มีความ สนใจใน หลักการหรือว่าหลักของ พระพุทธศาสนา เพื่อจะได้ ทำให้ มี ความ เข้าใจ ใน การปฏิบัติของ พระพุทธศาสนาเป็นความ ปฏิบัติให้เป็น แนวทางที่ถูกต้อง ตามหลักการ3วิธีการ6แล้วก็อุดมการณ์4เป็น สิ่งที่ ปฏิบัติให้เป็นแนวทาง เดียวกัน แล้วก็เป็น ส่วน สำคัญ ที่ วัด เวฬุวัน มี ชาวพุทธ ได้มา บูชา สักการะ ปฏิบัติ เพื่อเป็น พุทธบูชา ปัดให้ เกิดผล นำ คำสั่งคำสอน ไปปฏิบัติ สิ่งใดที่เป็นข้อห้ามก็ ไม่ ไป กระทำ ก็ทำในสิ่งที่ เป็นคำสอน ก็จะได้ รับ ผลแห่งความสุข การที่ ปฏิบัติ นั่นก็ถือว่า เป็น ส่วนสำคัญที่ มีส่วนสำคัญที่ พระเจ้าได้มาอยู่ แล้วก็ได้ มา ปฏิบัติ มา ทำหน้าที่ความเป็น พุทธศาสนาทำหน้าที่ของความเป็น สัทธิกวิหาริก ที่มีความ สมบูรณ์ ที่ตรงนี้ก็เป็น ที่สำคัญที่ แสดง เมื่อกี้นะ ไป เดี๋ยว คณะอื่นเข้ามา เอ้ยถอยไปถอยลงไปถอยลงไปนู่น